ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำ Vlog Week กันค่ะ
Dynamite. You just blew my mind right now, right now, right now. One more night, baby, come and show me how, me how, show me how. Yeah. You just blew my mind right now. Right now.
เฟิร์นกำลังจะถ่าย vlog นะคะ โตไปด้วยกัน เป็น EP เกี่ยวกับเติบโตไปด้วยกันกับคนดูนะคะ ที่เฟิร์นจะนั่งอ่านคอมเมนต์จากคนดู เพื่อให้คนดูเติบโตไปพร้อมกับเฟิร์น <laughs> ถ้างงก็ตามไปดูได้นะคะ เฟิร์นคิดว่าเฟิร์นลงไปแล้วนะคะ น่าจะลงโตไปด้วยกันก่อนจะลงคลิปนี้นะคะ ก็ตามไปดูย้อนหลังนี่ อันนี้เลยค่ะ นี่นะคะก็จะถ่ายที่ห้องนี้ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เวลาที่เฟิร์นแบบถ่าย vlog ง่ายๆ คำว่าง่ายๆที่นี่หมายถึงแบบตั้งถ่ายอะแบบไม่ต้องเดินถือไปมา เฟิร์นจะเอียงกล้องนิดนึง เพราะว่าห้องนี้นะคะ แสงมันเข้าจากฝั่งนี้ฝั่งเดียว ฝั่งนี้มันไม่มีแสงเข้าไม่งั้นมันจะทำให้หน้ามืด อันนี้ก็จะติดไมค์ด้วย ติดยังไงเดียเนี่ยพอปัญหาคือพอเป็นแบบเสื้อแบบ คออย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างติดไมค์ยากนิดนึง หรือติดกับต่างหูได้ไหมเนี่ย จะได้แบบไม่ต้อง โอ้โห หนัก หนักไปหน่อยนี่จริงๆคือมันเนียนอยู่นะ ถ้าติดกับต่างหูแล้วแบบเอาผมบังอะก็คือไม่เห็นอยู่นะ แต่เราจะทำเพื่อใครเพื่ออะไรใช่ปะ สรุปก็คือตัดสินใจติดไมค์แบบนี้เลย เพราะว่าคือบางทีอะพอเราติดให้ฝั่งเนี้ยมันหันเข้าใช่ปะแล้วพอมันเป็นคอเสื้อแบบ ติดคออะมันจะชอบแบบไมค์มันจะชอบพลิกแล้วก็เข้าไปตรงคอ แล้วพอไมค์มันปิดกับคออย่างเงี้ยเสียงมันก็จะแบบ ไม่ได้อะก็บางทีอาจจะต้องยอมให้มันสวยงามน้อยลงนะ แต่ว่าคุณภาพเสียงดีดีกว่านะคะ แล้วก็ส่วนคอมเมนต์ที่เฟิร์นจะอ่านเนี่ยก็มีการแบบทำใส่ iPad ไว้แล้วนะคะ โดยที่เฟิร์นกับทีม Bivoyage ก็จะมีการช่วยกันเลือกคอมเมนต์นะคะ ส่วนเฟิร์นก็จะแบบมีแบบ ไฮไลท์เนาะสิ่งที่เฟิร์นแบบอยากอ่านอะไรเงี้ย เพราะจริงๆคอมเมนต์มันเยอะมาก แล้วก็ยาวมาก เฟิร์นอาจจะเลือกอ่านได้บางอย่าง ก็เลยจะมีขีดไฮไลท์ไว้นะคะ แล้วก็มีแบบเขียน short note ไว้นิดหน่อยว่าแบบอยากจะพูดอะไรบ้างเกี่ยวกับคอมเมนต์นี้อะไรประมาณนั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Bivoyage นะคะ และนี่คือช่วงโตไปด้วยกันค่ะ สำหรับโตไปด้วยกัน EP นี้นะคะ คนที่จะมาเป็นแขกรับเชิญของเรานะคะ ก็คือ คนดูทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้เลยค่ะ ก็คือว่าจากคลิป recap 2022 เนาะคือตอนนั้นอะมันเป็นช่วงที่เฟิร์นค่อนข้าง down กับชีวิตมากๆ แล้วก็มันเป็นการเล่าปัญหา โอเค ตอนนี้นะคะก็ถ่าย vlog โตไปด้วยกันเสร็จแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้ว ธุระที่ว่าก็คือเดี๋ยวเฟิร์นกำลังจะไปที่คลินิกนะคะ แล้วก็ทำหน้า ไม่ได้แบบทำจมูกทำตาทำอะไรอย่างงี้นะ คือช่วงนี้ก็จะไปทำผิวค่ะ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเฟิร์นไปฉีดตัวนี้มาแล้วรอบนึงนะคะ อันนี้จะเป็นการไปฉีดครั้งที่2 หลังจากที่ไปฉีดครั้งแรกเฟิร์นรู้สึกว่าแบบก็หน้ามันชุ่มชื้นขึ้นนะ มันดีขึ้นอะเฟิร์นรู้สึกได้เลยว่ามันดีขึ้น ก็เลยแบบ อ่ะเขาก็บอกว่าแบบมันน่าจะฉีดสักประมาณต่อเนื่องหน่อยอะไรเงี้ย ผลจะได้อยู่ได้นาน แล้วก็เห็นผลค่อนข้างชัดนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนไปพร้อมกันเลยละกันนะจ๊ะ เอ้ย บอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ ไปจริงๆ ไปเองจริงๆ ตอนนี้ก็คือแปะยาชาแล้วนะคะ แต่ตอนเนี้ยเฟิร์นยังไม่ได้กินข้าว เฟิร์นก็เลยต้องไปหาข้าวกินในสภาพนี้ ตอนนี้ก็เอายาชาออกแล้วนะคะ ชาไหม ชาอยู่นะ <laughs> บางทีเราไม่ต้องพิสูจน์ขนาดนี้ <laughs> นี่นะคะ ให้ดูคุณหมอป้อง
สวัสดีครับ
นี่ตอนนี้ฉีดเสร็จแล้วก็จะเห็นว่าแบบ หน้าเราดูเป็นเหมือนอยู่ในการ์ตูนเลยไม่รู้ที่ตัวมันจะแบบเป็นตุ่มๆอ่ะ <laughs> วันนี้คือถือว่าทำอะไรเสร็จค่อนข้างเร็วแล้วก็รถยังไม่ติดปกติแล้วเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเฟิร์นจะกลับบ้านพ่อแม่ประมาณอาทิตย์ละครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะมานอนสักคืนนึงแต่ว่า
ใช่ใช่ค่ะ
week นี้เป็น week ที่ยุ่งมาก week หน้าก็ค่อนข้างจะยุ่งมากนะคะก็คิดว่าไม่ได้มีเวลากลับมานอนวันนี้ก็เลยคิดว่าจะกลับมาแบบเจอหน้าเจอตาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณย่าสักหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับไปนอนที่บ้านตัวเองค่ะ โอเคมาดู react คุณย่ากันว่า กับหลานกลับมาเจอแล้วเขาจะเป็นยังไง <laughs> คุณย่าสวัสดีค่ะ แต่ว่าไม่นอนค่ะกลับมาเจอแป๊บหนึ่งสวัสดีค่ะ เดี๋ยว หนีไปไหนกันประเด็นคือเปิดประตูห้องมาแล้วอีสองตัวนี้มันวิ่งออกแล้วมาดูนะมันเกิดอะไรขึ้นกับห้องเฟิร์นคือแบบ อะไรอ่ะ อีแมว โอ้โห ใครทำห้องรกใครทำเดินหนีไปไหนเพชร มาคุยกันก่อนเลยมาคุยกันก่อนเลย ทุกคนคะก็ตอนนี้เฟิร์นหลอกให้พี่บอมขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเฟิร์นจะคั้นน้ำส้มให้พี่บอมค่ะ ก็คือตอนที่เฟิร์นกลับบ้านเนี่ยแบบคือ แม่ให้ส้มมาเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่ากินไม่ทันแน่นอนนะคะ ก็เลยเอาที่คั้นน้ำส้มจากที่บ้านกลับมาด้วย แล้วก็กะว่าจะคั้นน้ำส้มให้พี่บอมกิน พรุ่งนี้เช้านะคะ ซึ่งปกติแล้วเฟิร์นเป็นคนที่ห่างไกลจากการทำอะไรพวกนี้มากเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าพี่บอมน่าจะภูมิใจในตัวเฟิร์น <laughs> โอเค เดี๋ยวมาคั้นน้ำส้มครั้งแรกในชีวิตกันค่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่งอเฮ้ยหันถูกฝั่งด้วยอะ เฮ้ย โหไม่แย่ ไม่แย่เลย ไม่แย่ไม่แย่ โอ้ไม่ง่าย เอาจริงๆนะ เชื่อว่าพี่บอมแบบ <laughs> ต้องดีใจแน่นอนเลยพวกเนี้ย เชื่อเลยอะ เธอดูนี่สิ นี่มันอะไรกันเนี่ย
คุณชมเหรอ
ใช่
อะไรอ่ะ
ฮะ
ให้เขาอ่ะ
เมื่อคืนเขาขึ้นมาช้าเพราะว่าเขาอยากคั้นน้ำส้มให้เธอกิน
คันเป็นเหรอ
<laughs> เขาคั้นไม่เป็นนี่เป็นน้ำส้มแก้วแรกในชีวิตของเขาเลยนะ
อะไรครับ
เธอภูมิใจในตัวเขาไหม พี่บอมยิ้มหน้าบานเลยแสดงว่าพี่บอมดีใจใช่ไหม
อืม อะไร
ขอรางวัลหน่อย ไปนอนต่อดีกว่า ตอนแรกก็คือจะขึ้นไปนอนต่อ แต่ว่า คือข้างบ้านเขามีก่อสร้างแล้วก็เสียงดังมาก ก็เลยนอนไม่หลับ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นก็ตื่นเลยละกัน ลุกขึ้นมาออกกำลังกายดีกว่าค่ะ
I got love. Some people think money gets you everything, but it don't make me happy. It's not the reason my heart sings. 'Cause what I've got, you couldn't put a price on that. 'Cause I got something Real, 'cause I got love, love. I got love, love. I got love. I got love. Yeah. Some people cruel. Some people try to get by. If you don't have a reason, it's hard to make it all worthwhile. 'Cause what I've got, surely.
เนื่องจากว่าวันนี้นะคะเฟิร์นไม่มีถ่ายละครก็จะเป็นวันที่ให้น้องๆมาเข้าออฟฟิศกันนะคะ ซึ่งพนักงานเราก็คือมีเยอะมาก 1 2 และข้างบนอีก1คนรวมทั้งหมดเป็น4คนถ้ารวมดิฉันด้วยนะคะ เยอะมากเลยค่ะ วันนี้นะคะงานที่เราทำกันเนี่ยก็คือว่าเดี๋ยวเฟิร์นจะมีงานหนึ่งที่จะต้องเต้นลง TikTok ซึ่งคือดิฉันไม่ถนัดงานเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าจะมีน้องเพชรดาวที่ปกติเราเต้น cover เราก็เลยจะให้น้องเป็นคนแกะท่าเต้นให้ มาเดี๋ยวเรามาซ้อมเต้นกันนะทุกคน เฮ้ยไม่ยากหรอก เอามาจังหวะปกติมาเลยระดับเราแล้ว
เรามาลองดูนะ ถูถู เด้งอก ถูถูห้า
ไม่ยากหรอก สาวสวยมารับถึงบ้านเลยค่ะทุกคน นี่ เอามืด
I was making my way across town, trying to get to you. I'd been keeping my phone on no sound, facing you out, that's true. Now I get butterflies just thinking about your eyes, and that can't be all bad. But things came up, things went down, maybe turned back around. My spider sense screaming that I'm mad. A big storm blew up, a Hurricane right in my coffee cup carried me far, far away. And that's why I couldn't make it today to our coffee shop date.
ส่วนวันนี้นะคะ เราก็ยังมาทำกิจกรรมกับเพื่อนอยู่ค่ะ อยู่กับคุณน้องเบิร์ดไอวิวอีกแล้ว
สวัสดีครับ เออจริง
เมื่อเช้าก็แบบว่ามีไปดูดวงนะคะ ปกติก็จะเช็คดวงกับนกประมาณครึ่งปีครั้งหรือ3เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ว่ามีเรื่องที่ต้องแบบต้องดูมากน้อยแค่ไหนแต่ฉันไม่เข้าใจว่าตอนนี้เป็นอะไรแต่ทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าตอนนี้วันนี้มาทำอะไรก็คือเรามาอยู่ที่คาเฟ่นะคะที่เขาจะแบบเหมือนแบบมาถักกระเป๋าถักนู่นถักนี่กันอะไรอย่างเงี้ยก็ทิ้ง location ไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะสามารถตามมาได้คือมันเป็นเทรนด์ที่แบบคือชาวเน็ตกำลังแบบฮิตกันอยู่ดิฉันก็คือตามเทรนด์นะคะก็คือแบบมาถักกระเป๋าซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลือกเป็นสีเหลืองนะคะแล้วก็มีสีขาวด้วยนะคะแล้วก็จริงๆของคุณนกเนี่ยจะเป็นแบบสีชมพู จริงๆก็แบบอยากได้สีมากกว่านี้เหมือนกันแต่ว่าก็ยังคิดไม่ออกคือเป็นคนที่แบบ match สีไม่เก่งอะไม่รู้ว่ามันจะแบบเหมาะกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
It's okay that you're feeling blue, 'cause I'm here to stay. I know there's a way, 'cause if I'm being true, I must say that I know what you're going through. Oh, all the funny stuff that's going through your head now. Oh, I know it's hard to shake off, but trust me now that you will look back on it all with a smile now, wondering why it took you so long.
อันนี้คือใส่ได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาของระวางลงไป
ไม่เขาใช้อย่างนี้นี่
ของฉันเหมือน พอเป็นสีเนี้ยแล้วเหมือนรกเด็กอะ
เอ็นดูอ่ะ
เอ็นดูวันหลังไม่ต้องมาอัดไปด้วย เอ็นดูไม่ต้องมารักหลังไม่ต้องมา
วันนี้มาถ่ายละครนะคะ จริงๆมาตั้งแต่เช้าละอันนี้ก็คือพักเที่ยงแล้วก็กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายต่อนะคะ ไหนหาอะไรคะ
หาโบรองเท้าคุณเฟิร์นนะคะ
ทำไมล่ะคะมันเกิดอะไรขึ้น
ก็คุณเฟิร์นวิ่งอยู่ไหนล่ะคะ
อยู่ๆก็คือแบบว่าก้มลงมาไม่มีโบข้างหนึ่งค่ะ
ที่สำคัญคือสีเดียวกับใบไม้อะค่ะ
มันสีเดียวกับใบไม้นะเนี่ย
มันกลืนมาก
เอาไงอ่ะจะหายังไงให้เจออะ ตอนนี้ก็คือใครหาเจอได้กาแฟแก้วหนึ่งตอนนี้ทุกคนอยู่ก้มหน้าก้มตา ยืนหน้าก้มด้วยนะ มันยังไงฉันเจอแล้วแก และคนที่ได้กินกาแฟก็คือคนที่พนันนะคะ
กินของตัวเองค่ะ
ซื้อเองกินเองนักเลงพอ
เสร็จเลยไหม
สรุปเจอตรงไหนอ่ะ
เจอตรงใต้ใบไม้ใบไม้มันซ่อนอยู่
จริงเหรอ
มันโผล่ออกมานิดเดียวอ่ะ
เฮ้ย แรงมาก
เนี่ยมันโผล่ไอ้ตรงเนี้ยออกมา
ไม่แล้วมันหน้าตาเหมือนใบไม้เลยป้าสมมติว่าถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยก็คือไม่สามารถจะเห็นได้เลย
สีเดียวกันเลย ใช่ แต่มันโผล่ออกมาแค่นี้ไง
แรงมากแล้วก็เจอ ทุกคนคะความตั้งใจที่จะทำ vlog week ของเราเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่นะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้วในแต่ละวันเฟิร์นยุ่งมากๆเลยอะวันที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันที่สามารถที่จะแบบมีเวลาว่างหายใจนิดหน่อยในการตั้งกล้องตรงนู่นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็มีออกไปทำงานข้างนอกนะคะแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้าเองวันนี้จ้างช่างแต่งหน้าซึ่งก็คือคุณสายป่านนะคะเพราะว่าแบบถ้ามันเป็นงานที่จริงจังขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะจ้างช่างหน้าช่างผมด้วยนะงานมันจะได้ออกมาแบบเป๊ะๆนะคะวันนี้มีทั้งหมด2งานนะคะก็เดี๋ยวตามเฟิร์นไปทำงานทั้ง2งานเลยแล้วกันค่ะ ไปดูกัน
Slow train headed for a heartbreak. You came along, played any song. So turn it up, don't ever stop. It's how you do the things you do, and I don't mind. Just take your time. I'll let you do the things you do, all the things you tingling down my spine whenever you're around, boy. The way you pull me near and whisper in that sweet voice. Ooh, just what I wanted, just what I needed. You pull me through, and I just love to hear you walking through the door now.
วันนี้นะคะก็จะมีไปถ่ายละครนะเมื่อเช้าก็ตื่นมาออกกำลังกายแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เราจะไปถ่ายละครซึ่งสิ่งที่ผิดปกติมากๆจากทุกๆวันที่ไปถ่ายละครคือวันนี้มีผู้จัดการ แปลกหน้าค่ะ สวัสดีค่ะคุณนกนะคะเป็นทุกอย่างแล้วจริงๆวันก่อนก็เป็นเพื่อนไปถักกระเป๋าวันนี้มาเป็นผู้จัดการเรื่องของเรื่องก็คือว่าวันนี้ผู้จัดการเฟิร์นยุ่งมากนะคะต้องไปทำธุระให้เฟิร์นเฟิร์นก็เลยแบบว่า รู้ว่าแบบมันมีเพื่อนคนหนึ่งที่บ้าผู้ชาย ถ้าชวนก็ไปกองเนี่ยไปแน่นอนเพราะว่าเขาชอบพี่นิวชัยพลนะคะเฟิร์นก็เลยอ่ะนกวันนี้ไปกองด้วยกันไหมนางก็ถามแค่ว่าประโยคเดียวเลยนะคือพี่นิวมาไหมซึ่งเราก็บอกว่าเออพี่นิวมานกก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไป ก็นั่นแหละเป็นที่มาของการมีผู้จัดการ1วันนะคะ
ไปค่ะเราจะไปขอพี่นิวถ่ายรูปอยากเจอมานานแล้วอ่ะ
ถึงกองแล้วนะคะ
ไม่เกิน
ก็ ผู้จัดการฉันก็คือชิลมาก วันนี้มาถ่ายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาถ่ายที่ม.กรุงเทพนะคะ ข้าวกองวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอะไรบ้างมีไข่พะโล้มี หมูทอดแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอะไรเต้าหู้หรือเปล่า หรือไก่ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะเราต้อง กินข้าวกันก่อนค่อยเริ่มงานนะคะ เขาอุตส่าห์ทำข้าวให้กิน ก็ถ้าใครเคยดูช่อง Bird Eye View แล้วได้ยินแม่หมอเสียงนุ่มๆดูเป็นพี่สาวใจดีจริงๆก็เป็นคนอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ทุกคนแบบว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เนี่ยเราเฟิร์นต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ตลอดเลยอะ
หลอกลวงผู้บริโภค
ทุกคนต้องตรงนั่นเอง
เดี๋ยวเรากำลังจะมาแต่งหน้ากันนะคะ
อายจัง
วันนี้ถ่าย vlog วันนี้ถ่าย vlog คุณแม่
อายจัง
คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่แต่งหน้าน้อยที่สุดน้อยที่สุดตั้งแต่เคยเล่นละครมานะคะก็เดี๋ยวเราก็จะมีแค่แบบกบรอยสิวตอนแรกคือไม่ให้กบรอยด้วยนะผู้กำกับอะ
น้อยมาก
<laughs> สักพักผู้กำกับบอกเออกบเหอะ
เอาสิ่งนี้เนาะ Oh, baby, I just want to tell you that. No, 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 no. Yeah. All of my friends say, girl, you better take care, 'cause that man is trouble, you best beware. And though deep down I know I might be headed for teardrops, now that you got me started, I just can't stop. No, no. 'Cause I love you, baby. I can't let you go, baby. I gotta tell you that I won't.
ทุกคนตอนนี้นะคะเฟิร์นก็ถึงบ้านแล้วนะคะอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยถึงบ้านได้พักแล้วใช่ไหมแต่จริงๆก็คือยังไม่ได้พักนะคะเดี๋ยวหลังจากตอนนี้เนี่ยเฟิร์นก็จะพากย์เสียงนะคะลง TikTok เป็นวิดีโอที่แบบตัดต่อไว้ก็คืองานที่แบบไปถ่ายเมื่อวานอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวก็จะต้องคิดสคริปต์นะคะของงาน Uniqlo ที่ไปถ่ายเมื่อวานเหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีต้อง voice over นะคะของคลิปที่จะลง YouTube ด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆก็แบบ ทำงานตลอดเวลาเลยค่ะ คือคลิปเนี้ยทุกคนก็อาจจะแบบไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรเดีย ไม่ได้ดูอะไรที่มันมีสาระอะไรมากมาย ก็แค่อยากจะให้ตามติดมากับเฟิร์นว่าแบบใน1 week เนี่ยอันเนี้ยคือทำอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนว่า week นี้จริงๆแล้วเป็น week ที่ทำงานน้อยกว่า week อื่นๆแล้วนะถึงถ่าย เพราะถ้าทำงานเยอะจะไม่สามารถถ่ายได้เลย เพราะว่าเป็นคนที่แบบเวลาทำงานมันจะ concentrate สังเกตว่าถ้าวันไหนที่แบบเฟิร์นทำงานอะไรอย่างเงี้ยเฟิร์นก็จะไม่ค่อยได้มาพูดกับกล้องแบบบางทีก็คือลืมไปเลยจบวันแล้วเพิ่งมานึกได้ว่าแบบอ้าว วันนี้ไม่ได้ถ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็มันก็เป็นแบบชีวิตประจำวันเฟิร์นจริงๆอะประมาณนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวอัดคลิปจบก็จะไป voice over ต่อละ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปแบบนี้อะไรเงี้ยก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้นะ เราจะได้มาทำให้ดูอีกนะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปละไปทำงานต่อกันนะคะ บ๊ายบาย เย้